ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี สองล้านสองแสน บาท การันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ถูกรางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีแบบใบสลากจะเข้าสู่งวดที่นะครับ หกร้อยสิบ แล้วนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทมีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานาน สิบสอง เดือนนะครับ รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ แบบ เอ่อ ซื้อ ซื้อผ่านแอป mymo นะครับ ก็เข้าสู่งวดที่ หกร้อยสิบสอง นะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเหมือนกันแค่ว่าซื้อผ่านหน้าธนาคารกับซื้อผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน จุดเด่นของสลากนะครับ เราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะ ครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลย ก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับ เงินต้นไม่หาย แถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือน รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับ ทองคำแท่งหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับ ง่ายๆ ตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับ หรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลักเกณฑ์นะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป อายุสลากนะครับ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล สิบสอง ครั้ง ก็ลุ้นเลย สิบสอง ครั้ง สิบสอง งวด ราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาทต่อหน่วยนะครับ รายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ หนึ่ง ปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วย คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนะครับ อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝากนะครับ หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ ฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย รางวัลนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับ มูลค่ารางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่สองนะครับ หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รางวัลที่สาม ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้า สิบห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้าย สี่ ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สาม ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ แปดสิบ บาท อ่า มีรางวัลเลขท้าย สาม ตัวที่เพิ่มเข้ามานะ เมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้าย สาม ตัวเนี่ย มันเพียงแค่ สี่สิบ บาทเองนะ อันนี้เพิ่มมาแปด เอ่อ เพิ่มมาอีก สี่สิบ นะครับ เหมือนกับลดอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม แล้วมาเพิ่มรางวัลแทน อ่า มันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะ นะครับ ถ้าใครสนใจจองซื้อนะครับ ครบอายุนะ ฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้ดอกเบี้ย ศูน จุดสองห้า บาทต่อหน่วย คิดเป็นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนคืนจะได้รับ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ซื้อ สองล้านสองแสน บาท จะรับ สองหมื่นสองพัน หน่วย สองหมื่นสองพัน หน่วยนั้นนะครับ การันตีถูกเลขท้ายนะครับ สาม ตัวและเลขท้าย สี่ ตัว โดยเลขท้าย สาม ตัวเลขละ แปดสิบ บาท ถูก ยี่สิบสอง หมายเลข แปดสิบ คูณ ยี่สิบสอง ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท คูณตลอด สิบสอง งวดนะครับ หนึ่ง ปี สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และเลขท้าย สี่ ตัวเลขละ สองร้อย บาท จะถูก สอง หมายเลขด้วยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อย คูณ สอง ก็ สี่ร้อย บาทต่องวด สี่ร้อย บาทต่องวด คูณ สิบสอง งวด ก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวก สี่พันแปดร้อย บาท เท่ากับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท นี่คือการันตีว่าถูกรางวัลทุกงวดแน่นอน ถ้าซื้อแบบเลขเรียงนะ ไม่ได้ซื้อกระโดดนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คูณ สองหมื่นสองพัน หน่วย เท่ากับ สองล้านสองแสนห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยดอกเบี้ยเนี่ยจะได้ ห้าพันห้าร้อย บาทถูกรางวัลทุกงวดอย่างที่บอกว่างวดละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คูณ สิบสอง งวดก็ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สองล้านสองแสนห้าพันห้าร้อย บาท บวก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เป็น สองล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท รับไปเลยนะครับ แยกเฉพาะผลตอบแทน แยกดอกเบี้ย บวกกับรางวัล ดอกเบี้ย ห้าพันห้าร้อย บาท บวกรางวัล สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เป็น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท นี่คือผลตอบแทนที่จะได้รับนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปลุ้นเอาเอง ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรลองสอบถามกันเข้ามา หรืออยากจะให้นะครับคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกสลากตัวไหนนะครับของธนาคารใดนะครับแคมเปญไหนก็ลองแจ้งกันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวไปดูวิธีการจองสลากนะครับออมสินพิเศษหนึ่งปีกัน วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะหนึ่งปีสองปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัลหนึ่งปีสองปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อ่าอันนี้ผมคลิกเข้าไปสองปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีกะประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัลหนึ่งอ่าสองปีนะครับแล้วก็เลือก ซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อสองปีกดเลือกสองปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ สองพัน บาทนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ